สวัสดีนะนะทุกท่านครับไปวันนี้จะพามาลุยนี่นะ หมายเดิมนะที่เคยทำคลิปไปนะครับ เป็นการมาตีกบยางนะกบยางมาตีช่อนผิวน้ำครับหมายลอกนะแต่ก็ลอกนานแล้วแหละไม่รู้ว่ามีคนมาสอยไปหมดเลยหรือเปล่านะหมายนี้เพิ่งทำคลิปไปเมื่อเอ่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังมีตัวไหมที่ว่าปลาจับคู่จับคู่จริงหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวไปลอง เทสลองเช็คกันหน่อยนะไปลุยครับผม ฝนตกเยอะมากนะ หลังจากที่มาทำคลิปตอนนั้นนะครับ ฝนลงเยอะมาก น้ำเต็มคลองแล้วแหละ โอ้ คลองสวยมากทุกคน เรามาตีเรารอดูนะ น้ำเยอะมากอะน้ำคลองหลักมันขึ้นด้วยนะครับ เยอะจากของเดิมเยอะมาก โอ้แล้วเขาลอกต่อไปหมดแล้วอะ เขาลอกต่อไปแล้วทุกคน ลอกต่อไปถึงนู่นแล้วนะ เออก็เดินต่อได้แล้วทางนี้ อืมพอน้ำขึ้นแบบนี้หมายสวยกว่าเดิมเยอะทุกคน ปลาในคลองก็น่าจะเข้ามานี่เยอะนะครับแบบนี้นะ หมายโล่งๆไม่ค่อยรกเหมือนเดิมแบบนี้ก็ กอสปีดเพิ่มขึ้นมาได้นะครับเอาเสียงของใบหลิว เรียกปลาได้นะปลามันตามทันอยู่นะครับ หมายโล่งๆแบบนี้ ไปไปข้างหน้ากันข้างหน้ามีเสียงปลากัด มีเสียงปลากัดลูกปลาอยู่ทุกคน ต้องเดิน ไกลนะ มาเจอเสียง ปลามันกัดลูกปลาอยู่นะ ตุบหนึ่ง อยู่ในแถวยอยไม้นู่นแหละ ถ้ามันกัดลูกปลาขนาดนี้มันต้องกัดเหยื่อแล้วนะ เลือกใช้เป็นกบยางก่อนนะครับ เลือกใช้เป็นกบยางก่อนเพื่อเอา เสียงของใบหลิวเนี่ยเรียกมันนะครับ ต้องตื้อเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะ ต้องตื้ออย่างหนักเหมือนเดิมนะครับ อืม ร้อยทุกคน โดนนะ โดนนะครับ อืม ร้อยทุกคน โดนนะครับ โดนนะครับ โอ้โหหลุด มีไซส์ด้วยนะตัวนี้ ติดหญ้าครับ ติดหญ้าครับเนี่ยมันติดหญ้ากิ่งนั้นนะหลุดไปเลย มีไซส์นะน่ะ เออตามเอาแบบ ทีแรกไม่โดนทีสองนี่แบบเน้นๆนะ สายหายเลยนะ มันเดินไปไม่ได้มันเดินเข้าไปหาปลาไม่ได้นะ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัว มีไซส์ครับงัดไม่ลอยนะเมื่อกี้ มาเดี๋ยวมาเข้าตรงจุดที่ ครั้งที่แล้วเขายังไม่ได้ลอกนะครับป่าครั้งที่แล้วที่ยังไม่ได้ลอกนะ อันนี้คือเขาลอกหมดแล้ว ก็แจ๋วเลย ก็แจ๋วเลยทุกคน แจ๋วเลยครับแบบนี้นะ หาที่ลงตีก่อน ก็เท่ากับเราก็ได้ ลอกใหม่ นะได้หมายลอกใหม่ แต่น่าจะมีคนมาสอยไปแล้วแหละ ดูจากการปลาเงียบๆนะ ตรงนี้มีเสือมีเสือไม้ เสือไม้ต้องเก็บเอาไว้ ปลาอาจจะอยู่ในเสือไม้ ปลาก็อยู่ในเสือไม้แบบนี้ครับ ไม้โคตรสวยเลย โคตรสวยเลยทุกคน คนการ เจอตัวครับเจอตัวครับ เจอตัวเจอตัวทุกคน เจอตัวนะครับ ไม่ได้ซ้ำอ่ะ ซ้ำ แล้วก็ทำให้ซ้ำทุกคน โอ้สวยนะครับ โอ้เกือบโลตัวนี้ ก็จะได้ทุกคนหลุดไปตัวนะ โอ้ตัวนี้สวยครับเกือบโลนะ ใช้ดีแหละ หาตัวเจอจนได้ครับ อ่ะจะดูกัน มา เรียบร้อยครับผมกับกบยางคาเมล่อนนะนี่นะครับ เต็มปากเต็มคำไปเลยนะตัวนี้ไม้แรกมีอาการไม้แรกนี่ปึ๊บขึ้นมาตบปึ๊บเลยนะรู้แล้วว่าตัวนี้มีไซส์แน่ครับ เหน็บกบยางให้ดีแล้วก็ กลับไปตีครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยครับส่งแป๊บหนึ่งไม่ต้องส่งนานส่งแป๊บหนึ่งครับ รู้เรื่อง อ่ะกบยางคาเมล่อนครับ คันในวันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะ บีสกิปเปอร์นะครับจากค่าย Mahseer นะคันนี้ weight สิบยี่สิบครับก็ตรงสายงานกบยางแบบนี้เลยนะวัดจังๆวัดโหดๆกับผมสายเป็น หนึ่งจุดห้า แบ็กกิตนะสายหน้าเป็นสามสิบปอนด์รีโบนนะครับหมายลูกโลแบบนี้ก็สามสิบปอนด์ก็สบายๆครับ งัดกระจุยแน่นอนนะ สิบยี่สิบผมชอบมากเลยนะตีกบยางสิบยี่สิบคันนี้มันเป็นคัน เอ่อ ความยาวที่หกฟุตสามนะครับมันสามารถเดินตีเลาะแบบนี้มันมีต้นไม้มีอะไรเงี้ยมันสามารถหวดได้ง่ายกว่าคันยาวๆนะ แล้วก็ sense มันค่อนข้างดีครับปลายมันเร็วนะมันเป็น action fast นะครับทรงเหยื่อได้ดีมากคันนี้ ถึงจะเป็น weight สิบยี่สิบนะครับแต่ว่าทรงเหยื่อแบบดีอ่ะเป็นคันที่ทรงเหยื่อดีคันหนึ่งครับคันนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับผม สุดยอด มาทุกคน ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ เหลี่ยมนั้นนะที่โดนนะครับเหลี่ยมนั้นเลยนะ โหนะครับกบกิ้งก่ายางคาเมล่อนนะ ไม่เหลือทุกคนตัวขนาดนี้นะกลืนลงคอไปเลยนะครับเข้าใจไม่ไหว ไปลุยกันต่อ เดี๋ยวเดินต่อที่แรกว่าจะ หยุดแค่นี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ต้องต้องเดินไปต่อแหละ เหลี่ยมไม่น่ามีตัวนะ มีเฉย แต่เหลี่ยมที่ น่ามีตัวแม่งไม่มี เหลี่ยมนี้แบบ มีแง่งนิดเดียวอะไม่น่ามีตัวแม่งมีตัวเฉยทุกคน แต่เหลี่ยมที่น่ามีตัวนะตีป่าตีอะไรนะไม่มีตัวละ เออแปลกไง นั่นไงทุกคน กัดไม่โดน กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนทุกคนตัวยังอยู่นะครับ ได้ผลครับ เนี่ยมินินะ กัดไม่ค่อยโดน โอ้โห โอ้ทุกคน นี่ตัวอยู่นี่นี่ นี่ครับตัวว่าเห็นตัวเลยนะ จิบ จิบทุกคนตัวอยู่นี่อยู่เลย ไซส์ดีนะครับ อุ้ยไซส์ใหญ่เว้ย นึกว่านึกว่าไม่ค่อยนึกว่า ตัวไม่ค่อยดีนะทุกคนไซส์ใหญ่นะครับ อะไรวะ ไปไหนไปแล้วไปไหนไปแล้วทุกคน ดูดูแล้วยังไม่ตื่นนะ ไซโตแล้วนะเมื่อกี้ แม่งกัดไม่เต็มครับ โหเสียดายทุกคนอุตส่าห์หาตัวเจอนะอุตส่าห์กัดนะครับ โคตรเสียดายเลยนะนี่พอวัดมาปุ๊บมันลอยมันยังว่ายแบบเห็นตัวมาเลยนะ โอ้โห ใช้ดีด้วยตัวเมื่อกี้ประมาณหกเจ็ดขีดนะครับ โอ้โหเสียดายทุกคนอุตส่าห์หาตัวเจอนะเฮียมินินะครับ เปลี่ยนเป็นเฮียมินินะ เอาเลยนะ สองทีติดเลยครับ เสียดายว่า ไอตัวเมื่อกี้ถ้าเจอเหยื่อเอาอีกนะครับเพราะว่ามันยังแบบยังไม่ตื่นเลยขึ้นจิบใกล้ๆผมเลยนะว่ายมา พอดีเหยื่อมันพันก็เลยย่อนต่อไม่ได้ครับ <laughs> หาเอ้ยปลาหมานี้ โอเคตามหาต่อทุกคน โอ้คนมาเหยียบเลื่อมทั้งหมดแล้ว เก้าโมงครึ่งทุกคน มีธุระอีกแล้ว โอ้โหกำลังตกแบบ มันๆเลยนะติดธุระแก ก็ปลาดูจากหมายแล้วนะครับหมายมีคนเข้ามานะ มีคอกแล้วก็ไม่มีแม่ไม่มีพ่อแล้ว <laughs> คอกกำพร้าไปแล้วมีคนเข้ามาเยอะว่าแล้วทำไมตัว ตัวน้อยๆนะตัวไม่เยอะเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ แต่ก็ไอตัวแรกที่กัดไปก็พอมีไซส์นะที่กัดแล้ววัดหลุดไปนะ แล้วไอ้นี่ก็ไซส์ตึงเลยตัวนี้เอากลับนะพอดี แม่ยายมาบ้านนะก็ เอาให้แม่ยายแม่ยายจะต้องการเอาไปทำกินนะครับ โอ้ โคตรมันวันนี้ <laughs> ถึงปลาจะกัดน้อยแต่ก็มันนะได้ลุยป่าได้ มุนป่าได้อยู่กับธรรมชาติครับ โอเคยังไงต้องขอบคุณอีกครั้งที่รับชมจนจบนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ